ทางนู้นมีอีกเนี่ย ไอ้นู้นมันก็ยัง
นี่อันนี้
ไม่ดกเท่าไหร่
M1
ต้องฉีดไอ้นั่นกระตุ้น
สวน ที่นนท์
ฮะ
นี่อันนี้สวนจังหวัดนนท์ เนี่ยที่มาดูกันเนี่ย
แล้วเดี๋ยวไอ้ทางนู้นมีอีกไอ้ที่ยังเอามานั่นอ่ะ
ใครว่าไม่ดกอันนี้คือสวนใหญ่เลยนะ อันนี้สวนพี่ชาย เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันบางยังไง นี่ เจ้าของถอดเสื้อเลย
ของร้อน
ถอดเสื้อเลยลุยเลยเพิ่งจับกุ้งมา ทำสวนเนี่ยเห็นไหม แคนเกอร์มันเป็นแล้วเดี๋ยวมันก็หายเนี่ยเห็นไหม
ทีต้นเดียวขยายไปเป็นร้อย
แต่เนี่ยมันมีแคนเกอร์นี่เห็นไหมแต่ตรงอื่นมีไหม เขาบอกเขามีภูมิต้านทานเขาเอง เนี่ยจะให้ดูว่า ลูกเขาจะเห็นไหมแป้นบางถ้าเมนตาหนึ่งจะเป็นอย่างนี้เนี่ย ถ้าต้นใหญ่เลยนะ เขาจะออกทั่วต้นแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูลูกเท่านี้นะ ผิวบางนิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บไปให้ดู เก็บไปนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าลูกเล็กมีน้ำไหม
มีดิ
อันนี้คือแป้นมินตา M1
มีนี่ไง
เห็นไหมมีเม็ดมาแล้วเนี่ย
นี่ไง
สวย
เนี่ยมันเป็นเองอะ
ฮะเนี่ย แล้วดูดิอ่ะบีบ บีบเลย นี่ดูน้ำซะก่อน
เนี่ยมีนั่น
เห็นไหม
เนี่ย
เนี่ยลูกเท่าหัวนิ้วโป้งกว่าๆใช่ไหม ไปเดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อ ไปดู ต้นไหนนะต้นนี้เหรอ
นั่นแหละหมดเลยนะ
หมดเลยเนาะตัดสุประเสริฐเป็นทีละต้น
ตัดเทียนเนี่ย พอดีมันแข็ง
ไม่เอาสุประเสริฐ
มันลูกมันเล็ก
ใช่
มันเล็กแล้วมันขายมันไม่เหมือนนี่มัน
มันขายคนละราคากัน
5 บาท ขนาด ไม่แพงเท่าไหร่นะ5 บาท เนี่ย
เดี๋ยวให้เจ้าของก็จิ้มให้ดูว่า M1 เหมือนกับที่บุรีรัมย์ไหมอ่ะสูตรเขา จิ้มแล้วน้ำแตกอ่ะลองจิ้มดูดิ
เอามีดอะ
เดี๋ยวเอามีดให้ก่อน <laughs> ลืมเอามีดให้
กรีดฝาง
จิ้มก่อนเลย
จิ้มกรีดฝางไงมา
จิ้มขวาง นี่สวนใหญ่เหมือนกันนะ
นะนี่นะ
อันนั้นแหละลองดู
ไหล
เห็นไหมน้ำไหลเนี่ย เห็นว่าพอแตกปิ เอาผ่าเลยผ่าครึ่ง จับผ่าครึ่งไม่ต้องขาดอ่ะผ่า นี่นะเจ้าของก็ผ่าจริงๆเนี่ย อันนี้แป้นมินตามาอยู่ที่นนทบุรีนะ นี่ มีเม็ดไหม
มี
เห็นไหม
ทีก็มีเม็ดทีก็ไม่มีเม็ด
อันนี้เม็ดน้อยจนถึงไม่มีเมล็ด เปลื
ที่จริงมัน2 เม็ดนานๆจะเจอ6 เม็ดทักทีไม่นะ
อกไม่ขมเม็ดไม่ขม แล้วก็ ดกตลอดปีเป็นทวาย จากสวน นนทบุรีบางรักน้อยนี่เก็บแล้ว
เดี๋ยวเขามาขอซื้อพันธุ์ข้าดิ
เขาไม่รู้หรอก
ข้าวสองกิ่งเรื่อย
นั่นเนี่ย คือสุประเสริฐตรงนี้ โละหมดเลยทั้งสวนนี่ตรงนี้นะ
ๆโละหมดเลยเดี๋ยวจะลื้อไอ้ลื้อวงส้วมใหม่จะ วงส้วมอ่ะเราถ้าสามชั้นอ่ะเราต้องฉาบในก่อน ฉาบในหนา
อันนี้ปลูกสามชั้นนะวงส้วม
สาม เพราะว่าน้ำมันท่วมไง
พอเดี๋ยวลื้อ
สี่ก็มีสามก็
ตรงนี้ก็จะเป็นมินตาหนึ่งหมด
หมดเลย
มินตาหนึ่งหมดเลยทั้งสวน เพราะเจ้าของเขาบอกว่าไม่ให้บอกว่าอยู่ไหนด้วยให้ถ่ายอย่างเดียว
เดี๋ยวให้น้ำให้จัดก่อน
เขาปลูก หนีน้ำ เขาจะใส่สามวงบ่อ เห็นวงบ่อไหมเนี่ย
จริงๆเอาเจ้าสีเนี่ย
เพราะตรงนี้น้ำเขาท่วมไง ใช่ไหมแต่มะนาวชอบน้ำอยู่แล้ว เนี่ยน้ำลอยน้ำท่วมอันนี้วงแตกนะ
เดี๋ยวรื้อทำใหม่หมดนะ
รื้อทำใหม่
ตัดทิ้งเลย
ก็คือ
ต้องใจถึง
เคยเห็นไหมเคยเห็นว่าสวนในวงนี้ สามบ่อ ลงทุนฮะเจ้าของบอกใจถึง
หมื่น
ต้องใจถึง
หมื่นสองหมื่นแล้ว
ค่าวงบ่อเป็นหมื่นสองหมื่นแล้ว <laughs> ตั้งแต่80 บาทนะ ยัน130อ๋อที่นี่130แล้ว โอ้แพงที่บ้านยัง100อยู่เลย
มันไม่เหมือนกัน
นั่นแหละ
แต่ถ้าเราไปซื้อที่โรงงานก็ดีแต่เนี่ยเราต้องซื้อจำนวนมาก
ใช่
ไอ้ไม่ดีไม่ตรงสเปคเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวรื้อทำใหม่หมด
ตอนนั้นเขามีที่ปลูกใหม่ ข้างในเขาปลูกใหม่มาแล้ว แต่เนี่ย 3-4 ต้นแถวนี้ ทั้งชุดเขาจะโละหมดเลยก็บอกกันไม่ได้ไปว่าอะไรนะอันนี้ก็คือ อันนี้คือแป้นสุประเสริฐแต่เขาจะปลูก M1 เรา เขาก็เลยโละหมดทั้งสวนเลย พอลูกมันเล็ก เพราะผมก็ผ่าให้เขาดูแล้วแล้วก็ เนี่ย ดูมินเนื้อมินตาเนี่ย มินตาอยู่ข้างหน้าแต่เนี้ยสุประเสริฐ
มันผิว
มันไม่ได้ เจ้าของก็บอกอ่ะ เขาก็บอกเองว่ามันไม่เนียนแล้วลูกมันไม่ค่อยโตหลังๆเนี่ย
มันมาก็ลูกเนี่ยนะมันไม่ใหญ่ใหญ่นานๆจะเจอใหญ่สักทีใหญ่ก็ใหญ่แบบ
นะ
แต่ก็ยังแพ้นะในแพ้
แพ้ M1 ใช่ไหม แพ้ M1 เรานะ
ถ้าใหญ่ก็ประมาณนี้แหละ
อ๋อใหญ่สุดเท่านี้
ใหญ่กว่านี้นิดแต่ไอ้นั่นมันใหญ่ใหญ่เท่าตัว
ใหญ่เท่าตูดขวดโซดานะ
ใหญ่ใหญ่
เนี่ย M1 เราเนี่ยเห็นไหม
แม่ค้าไปขาย เขาซื้อเรา5ไป
เนี่ยเดี๋ยวจะเทียบไปดู เอาลูกที่โตที่สุดนะ
เอาใหญ่ๆเลย
นี่อันนี้ M1 นะอันนี้สุประเสริฐนะที่ผิวเนี่ย
เอาใหญ่ๆได้
จะได้รู้เนี่ย นี่น้ำเขาก็มี
มี
แต่ว่า
ที่มันหนา
แต่
เดี๋ยวหนาเดี๋ยวบางมันไม่เท่ากันเพราะมันหลายกิ่ง
ดูสีเนื้อ เห็นไหมสีเนื้อผิดกันแล้ว
มันหลายกิ่ง
น้ำเขามีอันนี้จะเป็นสีเขียวอันนี้จะเป็นสีเหลือง แต่น้ำเขาเนี่ยใช้ได้เหมือนกันเห็นไหม
ใช้ได้
เนี่ยน้ำอันนี้น้ำสุดประเสริฐ แต่ M1 บีบบ่อยแล้ว แต่เวลาบีบ เห็นไหมสุดประเสริฐจะหนาเนี่ยเปลือกขาวเขาจะเยอะ
มันมีหนามีบางมันเข้ามาหลายกิ่งเรากาบไม่ได้
นี่แหละ
มันเสียมันเราต้องซื้อถ้าเราจะเอาปลูกจริงๆเราต้องซื้อกิ่งเดียวแล้วเรามาขยายเองเข้าใจไหม
ใช่ก็เนี่ยคือ
มันถึงจะรู้ว่าถ้าอีไหนไม่ดีปั๊บลูกไม่ดีปั๊บเราสามารถเปลี่ยนได้ไง
เจ้าของเขา
ต้องเปลี่ยนแปลง
เขาชื่อเปเปอร์ให้ฟังว่าพี่แมวนี่แหละ <laughs> เขาจะโละหมดแล้วตอนนี้ก็จะเป็น M1 ทั้งสวนแล้ว ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณได้สัก300ต้นเลยเนาะ
ไม่ถึงหรอก
ถึงไหม
ไม่ถึง
มาที่จะปลูกใหม่รวมหมดเนี่ย
จะได้ป่ะไม่รู้ต้น
น่าจะได้นะ
ไม่ถึง200กว่าต้น
200กว่าต้นเนาะ โอเคละ
นี่มันลงทุน
เดี๋ยวเราไปเจอ
วงท่วมสูงมันหนัก
ที่อื่นต่อ
ถ้าเนี่ยหรือทำไมไอ้นั่นโลชาหมด
โละ โละหมดเลย
ไม่ถูกใจ
ว่าโลชาโละหมดเลย <laughs> เอา M1 อย่างเดียว ของบอกโละสุประเสริฐโละว่าโลชา เอา M1 อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย รู้สึกปลื้ม <laughs> เขาก็ปลูกลงดินปกตินะครับปลูกทุกระบบ
แต่จะให้ดี
แต่เขาไม่ลองก้นนะ เขาปลูกลงดินเลย
แต่จะให้ดีนะ เราต้องใส่วงส้วมอ่ะเวลารักษาง่ายรดน้ำ
ใช่ใช่ไหมมันปุ๋ยเปื่อยรดน้ำกระจาย
เวลาใส่ปุ๋ยแล้วก็ ใส่แล้วเรารดน้ำก็ไม่กระจาย
เห็นไหม เขาไม่เคยฉีดยาแคงเกอร์เลย มันมีไหมมีบอกตรงแต่มีเหมือนกับที่ผมบอกไหมมันเป็นนิดหน่อยเดี๋ยวพอไอ้นี่พอมันแห้งมันก็จะทะลุมันไม่ลามเห็นไหม นี่แหละ
ถ้าดีๆนะอันหนึ่งนะโอ้โหมันงามนะ
ที่มันลามที่มันหายเพราะอะไร ตรงเนี้ยเห็นไหมมันแห้งแล้วมันจะทะลุไปเองอย่างที่เคยบอก แต่เห็นเป็นแคงเกอร์แค่เนี้ยนิดเดียวเขี่ยแค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้เขาก็ไม่เป็นแล้ว
เนี่ย
เจ้าของบอกเอาพันเดียวล้วนๆเลยบอก M1 เอามากิ่งเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
ขยายพันธุ์เสียเวลาหน่อย
ทั้งสวน200กว่าต้นก็คือ M1 ตัวเดียวเลย แล้วสั่งมากิ่งเดียวด้วย เห็นไหม วันนี้มาขอถ่ายสวนเขา นะเดี๋ยวก็จบคลิปไปก่อน M1 ถือว่าที่นี่ M1 ทั้งสวน พันธุ์อื่นเดี๋ยวเขาโละหมดเลยเขาจะปลูกเพิ่มให้ได้ อย่างน้อยก็มี300แหละนะเดี๋ยวจบคลิปก็ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเดี๋ยวจะมีสวนอื่นมาอีก โอเคนะ ขอบคุณมากครับผม